สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาร่วมกัน สวดมนต์ทำวัดเย็น แล้วก็ได้เจริญจิตภาวนา กันณโอกาสนี้ การประพฤติปฏิบัติธรรม ที่เราท่านทั้งหลาย มาสนใจในการฝึกเจริญพระกรรมฐานนั้น สนใจในการฝึกเจริญพระกรรมฐาน ก็เพื่อ พัฒนาจิตพัฒนาใจของเราให้สูงขึ้น สูงขึ้นจากอะไรก็คือสูงขึ้นจากกิเลส สูงขึ้นจากกิเลสตัณหาอุปาทานทั้งหลาย ไม่ยึดมั่นยึดมั่นไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวในตน และก็เป็นการเพื่อฝึกดูจิตดูใจ รู้เท่ารู้ทันจิตใจของตัวเราเอง แล้วก็รู้เท่ารู้ทันความคิด ที่มันเกิดขึ้น ในตัวในตนของเราเอง ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมที่เรารู้กันคือ อันดับแรกถ้าเราจะเดินทางไปสู่หนทางแห่งความดับทุกข์ เราก็ต้องรู้จักกับว่าคำว่าสังโยชน์ สังโยชน์คืออะไร สังโยชน์ก็คือกิเลสที่ผูกมัดใจสัตว์นะ สังโยชน์คือกิเลสที่ผูกมัดใจสัตว์ หรือว่าธรรมที่มัดใจสัตว์ไว้กับทุกข์ หรือว่ากิเลสเครื่องร้อยรัดจิตใจให้จมอยู่ในวัฏฏะสงสาร ก็มีด้วยกันอยู่10 ประการ 5ประการแรกเราเรียกว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์ โอรัมภาคิยสังโยชน์ก็คือสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการ ก็ได้แก่สักกายทิฏฐิ 1สักกายทิฏฐิ2วิจิกิจฉา3ศีลพัตตปามาส1สักกายทิฏฐิ2วิจิกิจฉา3ศีลพัตตปามาส4กามฉันทะและ5พยาบาท5อย่างนี้เรียกว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์คือสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการ อีก5ประการหลังเรียกว่าอุธัมภาคิยสังโยชน์ อุธัมภาคิยสังโยชน์ก็คือสังโยชน์เบื้องสูงมีด้วยกัน5ประการ 1เรียกว่ารูปราคะ2อรูปราคะ3มานะ4อุทธัจจะ10อวิชชา รวมกันแล้วก็มีด้วยกัน10ประการเราเรียกสังโยชน์10ประการ พระสงฆ์รูปใดสามเณรรูปใดญาติโยมท่านใด ที่ปรารถนาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าสู่กระแสของพระนิพพาน พระอริยบุคคลในพระศาสนามีอยู่ด้วยกัน4ประเภทเราท่านทั้งหลายรู้อยู่แล้ว 1คือพระโสดาบัน2พระสกิทาคามี3พระอนาคามีและ4พระอรหันต์ ท่านใดอยากจะเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบันนั้นท่านต้องละสังโยชน์ให้ได้3ประการ3ข้อแรก นะ ท่านละสังโยชน์3ข้อแรกได้ท่านก็จะได้คุณธรรมของพระโสดาบัน1คือหมดสักกายทิฏฐิ นะไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวในตน2วิจิกิจฉาต้องไม่มีในหัวใจ วิจิกิจฉาก็คือความลังเลสงสัยไม่มีความลังเลสงสัยในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่สงสัยในคุณ งามความดีของพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ นี่ พระโสดาบันท่านไม่มีแล้ว ศีลพัตตปามาสไม่ก้าวล่วงในศีลคือมีศีลบริสุทธิ์เป็นฆราวาสก็มีศีล5บริสุทธิ์เป็นพระสงฆ์ก็มีศีล227เป็นแม่ชีก็มีศีล8เป็นสามเณรก็มีศีล10เป็นต้น หากผู้ใดปฏิบัติสังโยชน์3ประการข้อแรกได้แล้วก็จะเข้าสู่คุณธรรมของความเป็นพระโสดาบัน หากละสังโยชน์เพิ่มได้อีก3ข้อ ละสังโยชน์ได้อีก2ข้อนะอีก2ข้อ ละสังโยชน์ได้อีก2ข้อก็จะเข้าสู่ความเป็นพระอนาคามี พระอนาคามีท่านจะละสังโยชน์ข้อที่4และข้อที่5เพิ่มขึ้นคือกามราคะและปฏิฆะ ให้เบาบางลงไปจากจิตจากใจ และหากท่านใดละสังโยชน์5ข้อแรกได้ทั้งหมดก็จะได้เข้าสู่ความเป็นพระอนาคามี ส่วนท่านใดประพฤติปฏิบัติละสังโยชน์ได้ครบเลยทั้ง10ประการ ก็จะเข้าสู่ คุณธรรมภายในเป็นพระอรหันต์ ฉะนั้นท่านทั้งหลายการประพฤติปฏิบัติที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงท่านก็พูดไว้แล้วว่า ผู้ใดอยากจะไปนิพพานก็ให้ละสังโยชน์3ข้อแรกให้ได้ นะ ฉะนั้นแหละสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่นักปฏิบัติต้องทำให้ได้ เราอย่าเพิ่งไปคิดลึกว่ามันจะสำเร็จไม่สำเร็จมันจะได้ไม่ได้อย่าเพิ่งไปสนใจมัน เอาเริ่มจากการประคับประคองให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรม มีวัดปฏิบัติที่บริบูรณ์สมบูรณ์ ดูจิตดูใจเราพยายามเจริญสติ เจริญอานาปานสติเอาสติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก เวลามีอะไรมากระทบจิตกระทบใจก็รีบดึงกลับมาให้มันอยู่กับลมหายใจ อย่าปล่อยให้มันไหลไปอย่าปล่อยจิตให้มันไหลไปกับความคิด อย่าปล่อยจิตปล่อยใจให้มันไหลไปกับความอยากได้อยากมีอยากเป็น นักประพฤติปฏิบัติเราดูตัวเองแก้ตัวเองพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเอง นี่แหละจึงเรียกว่าเป็นผู้ประเสริฐ บุคคลใดรู้ผิดแล้วแก้ไขตน รู้ว่าทำอะไรไม่ถูกและแก้ไขปรับปรุงใหม่นี่เป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญ เป็นสิ่งที่น่าเชิดชูยกย่องสำหรับคนที่ทำผิดเมื่อรู้ว่าผิดแล้วแก้ไข หรือเราทำอะไรไม่ถูกพอรู้ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดแล้วปรับปรุงแก้ไขนี่เป็นสิ่งที่น่าโมทนา เป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญ พัฒนาตัวเราเองเอาตัวเราให้ดีก่อนแล้วก็ค่อยไปสอนคนอื่นเขา เอาตัวเองเอาตัวเราให้ดีเสร็จแล้ว เราก็ค่อยไปสอนคนอื่นเขา ไปแนะนำ คนอื่นเขา นี่ จึงจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ทุกอย่าง นะผู้มีปัญญาเนี่ย จะรู้จักใช้ประโยชน์จากทุกสิ่ง ผู้มีปัญญา จะรู้จัก นำทุกสิ่งรอบตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลาย เรามาปฏิบัติธรรมกันเถอะมาภาวนามาเจริญจิตภาวนาดูจิตดูใจ ละความชั่วทำความดีทำปัจจุบันนี่เถอะ อดีตผ่านมาแล้วจะชั่วช้าลามกขนาดไหนปล่อยมันไป จะเลวขนาดไหนก็ปล่อยมันไปอย่าไปสนใจเพราะมันเป็นเรื่องในอดีต ที่ผ่านมาเราจะดีหรือเลวไม่ต้องไปสนใจมัน เราผิดพลาดสิ่งใดมาก็ไม่ต้องสนใจมัน เรามาทำปัจจุบันศาสนาพุทธหรือพุทธศาสนาของเราเนี่ยเป็นศาสนาที่ เป็นเรื่องของเหตุและผล ฉะนั้นอดีตผ่านมาแล้วปล่อยมันไป จะดีหรือไม่ดีเราก็ไม่สามารถกลับไปแก้หรือกลับไปยุ่งเกี่ยวได้ ถ้าเป็นเรื่องผิดพลาดเรื่องไม่ดีคิดไปเราก็ทุกข์เราก็ขุ่นข้องหมองมัวในหัวจิตหัวใจเรา พระพุทธเจ้าสอนให้อยู่กับปัจจุบันฉะนั้นเรามาทำปัจจุบันให้มันดี พูดดีคิดดีทำดี แค่นั้นเอง ถ้าปัจจุบันเราพูดดีคิดดีทำดี วันพรุ่งนี้ หรืออนาคตเราย่อมดีแน่นอน แต่ถ้าวันนี้เรายังคิดไม่ดีทั้งกับตนเองและกับผู้อื่น พูดไม่ดีกับทั้งตนเองและกับผู้อื่น แล้วก็ทำไม่ดีทั้งกับตนเองและผู้อื่นอย่างนี้อนาคตมันก็ไม่ดีแน่แท้ เพราะ การกระทำของตนนั่นแหละเป็นตัวนำพาเราไป การกระทำในอดีตส่งผลถึงปัจจุบัน การกระทำในปัจจุบันส่งผลถึงอนาคต ถ้าอดีตเราเคยทำไม่ดีมามันย่อมมีผลกรรมสืบต่อมาในปัจจุบันได้ แต่ถ้าปัจจุบันเราทำดี มันก็จะดลส่งให้อนาคตเราดีไปด้วย ทุกอย่าง อยู่ที่เรา เราสร้างเหตุดีอนาคตก็ดี เราสร้างเหตุชั่วอนาคตก็ทุกข์ จำไว้ไม่มีใครดี 100% แล้วก็ไม่มีใครชั่ว 100% ในชั่วมันก็มีดีซ่อนอยู่นะ ในดีมันก็มีชั่วซ่อนอยู่นะฮะ มันเป็นธรรมดา เนี่ยเรียกว่าโรคธรรมคือธรรมประจำโรค